สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมก็ช่วงนี้เป็นบรรยากาศของทีมชาติแล้วนะครับ อาจจะยังมีบางลีก อย่างเช่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ยังมีเกมเตะกันอยู่นะ แต่ว่าหลาย ๆ ลีกหลาย ๆ สโมสรเนี่ยก็เริ่มส่งนักเตะนะครับไปพักในช่วงสั้น ๆ ก่อนที่ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นช่วงประมาณสักปลายเดือนนี้
อือฮึ
นะครับ เมื่อวานนี้เราทำเกี่ยวกับเรื่องของบราซิล ซึ่งเป็นเต็งหนึ่ง
อืม
เอาไว้แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมาถึงคิวของทีมชาติฝรั่งเศส หรือแชมป์เก่า
ใช่
จากฟุตบอลโลก 2018 นะครับ เราจะมาดูซิว่ารายชื่อที่มีการประกาศออกมาเนี่ย เอ้ย มันเหมือนบราซิลไหม มันมีดราม่าตรงไหน จุดเด่น จุดด้อย จุดอ่อนนะของทีมชุดนี้เนี่ยที่นำโดยเดดิเย่เดชองเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
อ่า ไม่ได้นำโดยประธานเป้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเขาเป็นระดับสโมสร
ไม่ใช่ อ่า
นี่ทีมชาตินะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมน่ากลัว แล้วนักเตะเนี่ยก็โหเรียกได้ว่าชื่อชั้นเป็นระดับ world class ระดับชั้นนำของโลกฟุตบอลเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เรามาลงลึกกัน
ครับ ได้
ว่า
อือฮึ
เลย
ดีพอต่อการป้องกันแชมป์หรือเปล่านะครับ
อ่า
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผม เติมความสดชื่นก่อน
มีขวดใหม่ด้วย
ขอคำว่า I am แชมป์โลก
I am champion แชมป์โลก
<laughs> มีเติมนะมีเติม
<laughs> สุดยอด นี่ โอ้โห นะครับ แล้วก็ขอฝาก K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับ
ครับ
บริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมโหลดแอป K-Pass มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับผมก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนเลยฮะว่า 25 นักเตะที่ฝรั่งเศสเรียกเข้ามามีใครกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับเรียกมา
อืม
3 คนก็คืออัลฟองเซ่ อาเรโอลาอูโกโยริสแล้วก็สตีฟมองดองด้านะครับจริงๆเนี่ยควรจะมีไม้เมยองด้วยแต่ว่าบาดเจ็บก็เลยไม่ได้มานะครับ
ใช่ฮะ
กองหลังเนี่ยมีลูก้าสแอกนองเดสเตโอแอกนองเดสนะครับเปรสเนลคิมเปมเบ้อิบราฮิมาโกนาเต้ชูสกุนเดเบนจาแมงปาวาวิลเลียมซาลิบาดาโยอุปาเมกาโนแล้วก็ราฟาเอลวาราน
อือหือ ปึกโคตรปึกเลยข้างหลัง
แน่นๆเลยกองหลัง
กองหลังนี่ปึกปักมากนะฮะโอ้โหโหดจริงๆทั้งเซนเตอร์ทั้งฟูลแบ็กนะครับแดนกลางอาจจะดูยวบหน่อยครับเพราะว่าไม่มีกองเต้กับปอลป็อกบามีอาการบาดเจ็บเซตนี้ก็เลยเป็นเอดูอาโดกามาวินกายูซุฟโฟฟาน่านะฮะมาเตโอเกวนดูซี่อาเดรียงราบิโอนะฮะออเรียนชูอาเมนี่แล้วก็จอแดนแว็กตูนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะ คาริมเบนเซม่า คิงส์ลีย์โคมัน อุสมานเดมเบเล่ โอลิวิเยชิรู อองตวนกริสมัน คิริยันประธานเอ็มบัปเป้นะฮะ
อืม
แล้วก็คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู
เดี๋ยวในชื่อเขามีชื่อกลางเนาะ
มีชื่อกลาง
มีชื่อกลางแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมอ่ะบิเชอร์รีพอร์ตเขาใช้รูปเอ็มบัปเป้ขึ้นนำ
มีชื่อกลาง
มันก็ต้องคนที่เป็นประธานอ่ะ
ก่อนเลย เออ
ใครเขาจะไปเอาแบบลูกน้องก็ ไม่ได้
นะครับก็เรียกไปทั้งหมด 25 คนครบโควต้านะสำหรับเดชอง
คือจริงๆอ่ะมันได้26
ใช่
แต่ว่าเดอชองไม่รู้เว้นไว้ทำไมคนหนึ่ง
จริงๆหลายชาติเป็นแบบนี้
ก็เขาพอแค่นี้อ่ะ
คือสังเกตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ 25
อืม
อาจจะมีบางทีมที่ 26 เต็มก็ได้
คือบางทีอ่ะ25ถ้าเขารู้สึกว่ามันพอก็พอแล้วจริงๆนะคือ 26ถ้าเรียกไอ้คน26ไปหมอไอ้คน26ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่ไม่ได้ทำอะไรนะก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียว
ใช่ป่ะ อ่ะแต่ทีเนี้ยเราจะมาเจาะทีละตำแหน่งแล้วกันเราคิดว่าแกร่งพอดีพอไหมสำหรับฝรั่งเศสกับการป้องกันแชมป์โลกเริ่มที่เราไล่จากผู้รักษาประตูเป็นต้นมาแล้วกัน
อืม ได้
ผู้รักษาประตูเรียกมา3คนอย่างที่เราพูดไปแล้วก็คืออาฟอนโซ อาเรโอล่านะครับแล้วก็มีอูโกโยริสแล้วก็ซิปมังดงด้า
อืม
นะ3คนนี้ที่ติดมาคือจริงๆอย่างที่โบ๊ทบอกเลยไมค์เมยองเนี่ยถ้าว่ากันตามฟอร์มกับมิลานเนี่ยผมว่าเขาเป็นตัวหลักมิลานซึ่งควรจะต้องติดมาชุดนี้แต่บังเอิญโชคร้ายครับมีอาการบาดเจ็บน่องแล้วก็ฟื้นตัวไม่ทัน
อืม
นะนี่ไม่ทันนะครับก็เลยต้อง ทีเนี้ยโอเคมือหนึ่งยังไงก็เป็นอูโกโยริสอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าคนที่ต้องฝากความหวังว่าถ้าเกิดเผื่ออุบิเหตุอูโกโยริสมีปัญหาเจ็บหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องฝากความหวังไว้ที่อาเรโอล่ากับ
อืม
คนที่เราได้ยินชื่อมานานมากอย่าง ซีฟมองดงด้าซึ่งมองดงด้าเนี่ย37 ปีแล้ว
อืม
นะครับไม่ได้ว่าอายุน้อยๆแล้วปัจจุบันเล่นให้แลนส์ส่วนอาเรโอล่าเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงซะด้วยเป็นมือ2กับเวสต์แฮมในปัจจุบันด้วยดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะเกิดเครื่องหมายคำถามที่ตัวสำรองมากกว่า
อืม
อืมครับก็เป็น 3 คนที่มาจากเซตเดิมจากฟุตบอลโลก 2018 เพราะว่าในผังเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะมีคนหนึ่งหลุดออกไปในกรณีที่ไมค์เมยองฟิตทันเนี่ยต้องเป็นมองดองด้า
อายุเยอะแล้วนะ
ใช่แต่ทีเนี้ยไมค์เมยองคือลุ้นจนถึงวันสุดท้ายแล้วนะ
อืมอืม
ก่อนประกาศรายชื่อปรากฏไม่ทันหายไม่ทันจริงๆก็ต้องใช้เป็น3คนเดิมเลยจาก
ครับ
เมื่อบอลโลกหนที่แล้ว
คิดว่าก็โอเคที่สุดแล้วไหม
ก็น่าจะดูดีที่สุดแล้วเพราะว่าคือถ้ามันไม่มีอะไรพลิกโผไม่เจ็บไม่ป่วยอะโยริสจะได้ลงประจำการในทุกๆนัดอยู่แล้ว
ใช่
อืมส่วนตัวมองว่าดีสุดเท่าที่มีแล้วกัน
อืม
ใช่
แต่ไม่ได้ถึงกับว่าเด่นกว่าชาติอื่น
ถ้าชาติอื่นยังมีประตูที่โหดกว่านี้ถ้า
ใช่
ใช่
พูดตรงๆ
คืออย่างอูโกโยริสเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าโอเคเขาเป็นมือหนึ่งตอนที่เป็นแชมป์โลกรอบที่แล้ว แต่โยริสเหมือนแบบบางทีโยนหัวก้อยนะ
อืม
วันไหนโยนออกหัวผีเข้าเนี่ยโอ้โหลูกเวอร์เวอร์แกปัดหมดนะ
โอ้โห กระโดดบินปัดมั่วหมดนะ
อืม
วันไหนผีออกเนี่ยเตะวืด
อืม
ส่งบอลแจกให้เขา
ละรอดออกไข่อะไรเงี้ย
รับกระชอกอะไรพวกนี้ผมถึงบอกว่ามันค่อนข้างขาดความเสถียรไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเหมือนที่บอกไป ถ้าวันไหนผีเข้าก็ไม่ได้กินเขาง่ายๆ
ใช่
ส่วนอาเรโอล่าเนี่ย กับเวสต์แฮมเป็นมือสองรองจากลูคัสฟาเบียนสกี้ก็ต้องยอมรับว่าฟาเบียนสกี้เหนียวกว่ามองดองด้าก็ได้เรื่องของประสบการณ์ผมมองว่า
ฟาเบียนสกี้
ไม่ถึงกับเป็นจุดอ่อนแล้วกันแต่ก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นสำหรับนายด่านของฝรั่งเศสปีนี้
จริง ครับผมนะ
ครับ มาดูตำแหน่งกองหลังกันบ้างจะเรียกได้ว่าแบบดูดีที่สุด
โอ้โหแน่นมาก
ปึกปัก
นะครับก็อย่างที่เรากล่าวไปนะลูก้ากับเตโอแอคนองเดสนี่คือติดมาทั้งพี่น้องเลย
ผมรู้ คือ เอาเห็นภาพนี้ขวัญ ผมนึกถึงอเวนเจอร์อ่ะคือผมว่า
คล้ายๆเขาอาจจะให้ feel แบบนั้น
คือไออย่างภาพแรกก็เป็นลักษณะอย่างนี้กราฟิกเหมือนกันแต่แบบชื่อชั้นหรืออะไรแบบนี้มันไม่เท่ากับกองหลังที่ว่าโอ้โหแต่ละคนนี้แม่งเบอร์ใหญ่อ่ะ
ใช่ นะครับนอกเหนือจาก แอกนองเดสนะทั้งคนพี่คนน้องเนี่ยก็จะมีคิมเบมเบ้มีโกนาเต้นี่ตอนแรกเขาก็พูดกันอยู่ว่าจะมาไหม
ครับ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ็บไงแต่ว่าเขาถูกเรียกตัวติดไปตอน ทีมชาติตอนมิถุนายนมันรอบหนึ่งแล้วไง
สุดท้ายก็มานะครับกุนเด้ปาวาซาลีบานี่ฟอร์มเด่นมากนะอุปาเมกาโนแล้วก็วารานเรียกว่าเดอชองเนี่ยเรียกมาเยอะนะครับแนวรับรวมทั้งเซนเตอร์แล้วก็แบ็กด้วยก็คือ9คน จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยคือฟูลแบ็กจริงๆเนี่ยมีแค่เตโอแอกนองเดสกับเบนชาแมงปาวาที่เหลือก็จะเป็นพวกสายแบ็กสารพัดประโยชน์เล่นได้ยืดหยุ่นลูก้าแอกนองเดสนี่ก็เล่นได้ทั้งแบ็กยืนเซนเตอร์กองหลังก็ได้นะครับชูสกุนเด้นี่ก็เหมือนกันนะเล่นเซนเตอร์โยกไปเล่นเป็นแบ็กขวาก็ได้ ส่วนที่เหลือเป็นเซนเตอร์ธรรมชาตินะครับวารานติดเข้ามาด้วยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บก็ตาม นะแล้วก็ สองเลือดใหม่ครับอย่างซาลิบาแล้วก็โกนาเต้เนี่ยก็ถือว่าไป
ฟอร์มโหดทั้งคู่
เพิ่มความสด ในกรณีที่อยากจะหาใครที่แบบสามารถแก้เกมได้แล้วที่สำคัญผมว่า2คนนี้ก็
อืม
โชว์ฟอร์มเด่นกับสโมสรด้วยนะครับเดชองให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้จุดหนึ่งบอกว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากระบบหลัง3กลับมาเล่นหลัง4อีกครั้งหนึ่ง ระบบหลัง3เนี่ยก็ดีอยู่แต่เกมรุกมันดูตื้อตันไปและภาพรวมทีมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่แต่กับระบบหลัง4เราวิเคราะห์แล้วว่าสมดุลกว่าทั้งรุกทั้งรับรอบนี้ผมเลือกกองหลังมามากถึง9คนนะก็คือมากกว่าปกติเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็ถือว่าเลือกทีมจัดได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียว
เออ
นะครับมีอีกหนึ่งหัวข้อที่ก็ถูกถกเถียงกันในโลกออนไลน์ก็คือทางแฟกลองเมนดี้
อ่
อืม
นะของเรอัลมาดริดเนี่ยนะไม่มีชื่อ
า
นะครับในช่วงเนชั่นส์ลีกเนี่ยเขาเคยถูกเรียกตัวมาใช้งานด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดทีมชาติเลย
ครับ
อืม คิดว่าเหมาะไหมที่เมนดี้ไม่ติด
เอาในมุมผมก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกผมมองที่เรื่องของความสม่ำเสมอ นะกับการเล่นเป็นทางฝั่งซ้าย
อือฮึ
นะที่ถ้าชุดนี้ ถ้าจัดจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นทางแอคลองเดส
เตโอใช่ไหม
เตโอ
ที่เล่นซึ่งฟอร์มดีกับมิลานมาก
โอ้โหอันนี้เตโอเนี่ยเล่นดีมาสัก2-3 ปีแล้วด้วยนะ
ใช่
ใช่ตัวบุกเลยอะ
ฟอร์มเด่ นสุดๆนะครับส่วนเมนดี้กับมาดริดจริงๆก็ดีแต่ ในมุมมองผมว่าคล้ายๆกับกรณีของฟิมิโน่ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือการติดทีมชาติอย่างสม่ำเสมอเนี่ย
อืม ไม่ค่อยสม่ำเสมอไง
นะแล้วก็การลงเล่นให้กับสโมสรมาดริดเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆนะก็กลับมายืนระยะได้สัก
อืมอืมอืม
อืม
พักหนึ่งก็บาดเจ็บไป
ใช่
แล้วก็กลับมาผมว่าตรงจุดนี้มันก็อาจจะทำให้
เออ
เดอชองเนี่ยใช้ในการเป็นเกณฑ์แล้วก็อย่างที่เรามองเขาไปให้ความสำคัญกับคนที่เป็นเซนเตอร์แบ็ก
อืม อืม
มากกว่า
แล้วก็
วิงแบ็กสองข้าง
แล้วก็จะมีเซนเตอร์แบ็กในชนิดที่อย่างที่บอกว่าหลากหลาย
ใช
ที่แบบไฮบริดเล่นแบ็กได้ดีด้วยอย่าง
ไฮบ่ริด
อืม
พวกชูซุนเด้อย่างพวก ลูก้าแองนันเดสพวกเนี้ยที่ปาวานี่ก็จริงๆคือมันจะมีพวกที่แบบเป็นแบ็กเล่นเซนเตอร์ได้กับพวกเซนเตอร์ที่เล่นแบ็กได้คือผมว่าเขาค่อนข้างมี
ใช่
cover ตรงนี้ได้ครบนะใน9คน
คือถ้าดูจากสิ่งที่เดชองบอกว่าเล่นหลังสี่
อืม
นั่นหมายความว่า ไอการที่เรียกมา9คนเนี่ยผมว่ามันกะเป็นตัวจริง4สำรอง4
อืม
แล้วคนที่9อาจจะเป็น option เผื่อบางนัดหลัง 3หลัง 3อาจจะเหมาะกว่าใน
เล่นตำแหน่งไหน อ่า
อ่า
บางนัด
ใช่
ค่อยเพิ่ม
มันก็เล่นได้
trick ตรงนั้นไปก็ได้ส่วนอย่างแบ็กซ้ายเนี่ยผมมองว่า เดชองน่าจะเลือกแบบ2สาย สายเกมรุกกับสายเกมรับ
อ่า
ถ้าเป็นสายเกมรับเนี่ยผมว่าก็ลูคัสแอคลองเดสน่าจะยืนหนึ่งนะ
อืม
ในเรื่องของแบ็กซ้ายแต่เกมรุกเนี่ยมันก็ต้องวัดกันระหว่างเตโอกับแฟกลองเมนดี้แล้วบางทีเรื่องของความต่อเนื่องอะไรพวกนี้ผมว่า
เตโอดูดีกว่า
เดอชองอาจจะชอบเตโอมากกว่าก็เลยต้องตัดเมน
อืม
นี่
ดี้ออกไป
อ่ะก็ต้องถูกตัดออกไปนะเมนดี้นะ
ใช่ คือไม่มีชื่อก็ไม่ได้ถึงขนาดดราม่าร้ายแรงอะไร
อือฮึ
เพราะว่าก็เข้าใจได้แล้วผมเปรียบเทียบดูอันนี้ผมเปิดไอ้
อืม
list ของปีที่แล้วอยู่ <laughs> ไอ้ไม่ใช่ของฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว
อืมอืม 4ปีที่แล้วอืม
นะครับคนที่หลุดออกไปในแผงแนวรับนะ มีเบนชาแมงเมนดี้อันนั้นโดนคดีความ
อืม
นะครับมี รามี่ซีดิเบ้แล้วก็อุมติตี้
อืม
เปลี่ยนโฉมพอสมควรแต่ถือว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นนะผมมองว่า
มันก็ต้องอัปเกรดนะ
ใช่ด้วยศักยภาพ
บางคนที่เคยเทพเมื่อครั้งที่แล้วตอนนี้เขาอาจจะฟอร์ม drop ไปแล้วหรือเจ็บจนแบบอะไรมันก็มีไงใช่ไหม
ใช่
คิดว่าใครเป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริง ผมว่าวารานยืนคนหนึ่ง
อ่ะ
ถ้าฟิตนะคือ
วาราน ถ้าฟิตนะอีกคนนึงเนี่ยผมค่อนข้างลังเลระหว่างชูสกุนเด้ วิลเลียมซาลิบาแล้วก็เปรสเนลคิมเปมเบ้คือถ้าเล่นหลังสามเนี่ยคิมเปมเบ้น่าจะยืนคนหนึ่งเพราะคนนี้เล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายดีมากแต่พอเป็นหลังคู่เนี่ยผมไม่ค่อยไว้ใจคิมเปมเบ้เท่าไหร่
อืม ใช่
แล้วอาจจะแบบเอนใจไปทางซาลิบาหรือกุนเด้มากกว่า
อืม
คือผมกลับมองอีกมุมนึงเนี่ยนะถ้าเล่นเป็นหลังสี่ผมรู้สึกว่า บางทีกุนเด้อาจจะไปเบียดแบ็คขวากับปาวา
ก็มีโอกาสก็มีโอกาส
แล้วเซนเตอร์อาจจะเป็นเลวานนะกับ
เออ เลวานจะ
ไม่ใช่วาราน
วาราน
<laughs>
วารานกับลูก้าแอคนองเดส
เป็นไปได้
เพราะผมเห็นฟอร์มลูก้ากับบาเยิร์นอ่ะคือผมเจอมาด้วยกับตาตัวเอง
ยังดี
เล่นได้หมดเนี่ยเซนเตอร์เล่นได้แบ็กซ้ายเล่นได้
อืม
แล้วเขาเล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นจับคู่กับวารานที่เล่นเซนเตอร์ตัวขวาเนี่ยผมว่าอาจจะ work
คิดว่าก็น่าจะ คิดว่าน่าจะเหมาะกัน
แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นเตโอ อันนั้นก็ดูดีเลยนะ
นะ
น่าสนใจ
ดัง นั้นพวกซาลิบาโกนาเต้อุบาเมกาโนพวกนี้อาจจะเป็นเชิง backup มากกว่า
หรือไม่ก็รอบแบ่งกลุ่มก็คงเนี่ยมันมีเวลาอยู่ให้สลับสับเปลี่ยนกัน
ใช่
แต่มันเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งคือ
โอ้โหแน่นมาก
พอเราเลือกกันยากเนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่ามันดีเกือบทุกคนเลยนะ
ไม่แล้วเกรดมันโหดอ่ะคือมันเป็นอารมณ์แบบว่า
ใช่
กองหลังเนี่ยถ้าสมมติพลังเต็มร้อยเนี่ยมันคือ80 90ทุกตัวเลยของ
อืม
เนี่ยฝรั่งเศสอะโหดจริงฮะ
ใช่ครับผม
อ่า
ทีนี้ขยับมาดูมิดฟิลด์กันหน่อยนะครับมิดฟิลด์เนี่ยอันนี้โดนตั้งคำถามเยอะเพราะตัวเจ็บไป
ครับ
คนที่เรียกมามีเอดูอาโด กามาวินกา ยูซุฟโฟฟาน่า มาเตโอ เกวนดูซี่ อาเดรียง ราบิโอ นะฮะ ออเรน ชัวเมนี่ แล้วก็จอแดน แวกตู การเรียกกองกลางของเดชองรอบนี้เรียกมาแค่ 6 คน คนที่ไม่ได้เรียกมาก็คือป็อกบากับกองเต้ที่เจ็บไป คนที่น่าสนใจคือยูซุฟโฟฟาน่าครับกองกลางตัวรับวัย 23 ปีของโมนาโก ที่ช่วงหลังเนี่ยเรียกมาติดทีมแทนกองเต้นะครับ แล้วก็ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัดด้วย โชว์ฟอร์มดีจนถึงขั้นต้องหนีบไปบอลโลกด้วย ส่วนเกวนดูซี่เนี่ย เขาบอกว่าไม่ติดทีมชาติมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแต่ก
อืมั
บต้นสังกัดมาร์เซยเล่นดีมากทำให้เรียกมาแทนในโควต้าของปอป็อกบา
อืม
นะครับซึ่งก็ต้องดูเหมือนกันว่าใครจะได้เบียดลงเป็นตัวจริง
อืม
คุณเอางี้ผมว่า หลังอ่ะเรารู้ไปแล้วว่าเล่นหลัง4แต่ตรงกลางอ่ะคิดว่าเล่นเป็นแผนไหน 4-3-3 หรือ 4-4-2
เออ
หรือ 4-2-3-1 ผมว่ามันสำคัญอยู่นะในการระบุว่าใครจะเป็นตัวจริงบ้าง
อืม อืม
ในมุมของผมก่อนละกันผมดูทรงแล้วเนี่ย เรียกกลางมา6ตัว
กลางคู่ไหมหรือสาม
มันอาจจะเป็นกลาง3ไหม
อืม
พอเรียกมา6คนแล้วก็ตัวรุกก็เรียกมาหลายคนก็อาจจะเป็นตัวรุกสัก3ถ้าเอาในใจผมเนี่ย ชัวเมนี่มาก่อนกลางรับ
อืม
ตัวรับเลยหนึ่ง
ตัวรับคนหนึ่งนะ อาเดรียงราบิโออาจจะเป็นชื่อกองกลางคุณแม่นะแต่ในเรื่องของประสบการณ์ผมว่าก็ยัง
อืม
และ
พอได้อยู่นะ
ในทีมชาติเขาก็ลงเรื่อยๆจริงๆนะอืม
แต่อีกคนนึงเนี่ยมันเลือกยากว่าจะเอาใครหรือถ้าเกิดเดชองไม่เล่นกลาง3เดชองเล่นกลางคู่ผมก็จะมองว่าเป็นราบิโอกับชัวเมนี่
อืม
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 ถ้าเป็นกลางสามอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็น box to box ที่แบบแตกต่างจากราบิโอหน่อยอ่ะ ก็
อาจจะเป็นโอ้โห
อาจจะไม่แวร์ตูก็เกรนดูซี่ที่อาจจะมีลุ้นเบียดเหมือนกันนะ
เล่นเป็นเชิงทำเกมหน่อยใช่ไหม
เชิงตัวออกบอลทำเกมหน่อยก็โอ้โหอยู่ที่ว่าเดอชองจะจัดยังไงแต่โอกาสที่แต่สื่อเขาวิเคราะห์โอกาสจะออกกลางคู่เยอะเหมือนกันนะสื่อบอกว่าอาจจะออก
ฟัง
4-2-3-1 ด้วย
ผมคิดว่ากลางคู่เพราะผมดูฝรั่งเศสมาตลอดถามว่ามีกลาง3ตัวไหมมีแต่ว่าเป็นสัดส่วนน้อยมาก
อืม
ผมให้ประมาณ 20% ที่เดยองจะเล่น ดิเดียเดชองจะใช้
อือฮึ
กองกลาง3คนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะออกเป็นชูอาเมนี่กับราบิโอหรือ เกวนดูซี่
กามาวิงก้านี่ก็เราก็มองข้ามนะบางทีอาจจะเป็นคู่มาดริดมา
แต่ผมว่าประสบการณ์น้อยทั้งคู่มันยังอันตรายเกินไป
อย่างน้อย มันต้องตัวประสบการณ์คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่คือมันเป็นบอลโลกอะระดับบอลโลกมันต้องมีคนที่
อือฮึ
อืม
คอยยืนค้ำเพราะฉะนั้นดาบิโออาจจะยังไม่ได้ฟอร์ม top มาก
แต่เก๋าไง
มันมีความเก๋าเกมแล้วก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน
อืม
อืมอืมอืม
ด้วย
ครับ
อาจจะเป็นคู่นี้นะครับก็เปรียบเทียบกับเมื่อครั้งที่แล้วโอ้โหผมว่า
อ่า
มิดฟิลด์เนี่ย
ยวบนะ
ครั้งก่อนดูดีกว่ามากเลยนะกองเต้มาตุยดี้
กองเต้ป็อกบา โอ้โห
เอนซองซี่ป็อกบาโตลิโซ เปลี่ยนหมดเลย
คือตอนที่ได้แชมป์โลกเนี่ยเดชองพูดในสารคดีกริสมันเองว่าเล่น 4-4-2
ใช่
ตรงกลางเป็นกองเต้ป็อกบาปีกซ้ายมาตุยดี้ขวาเอ็มบัปเป้และหน้าคู่เป็นชิรูกับกริสมัน
อืม อ่า
อืม
ต้องยอมรับว่าหนนี้กลางดูยั่วไปแต่ ยังไม่อยากรีบไปสบประมาทพวกแก๊งวัยเยาว์เพราะว่าบางทีพวกทัวร์นาเมนต์บอลโลกเนี่ยนักเตะพวกนี้บางทีมันอาจจะมีแบบมีบัฟในการ
อืม อ่า
อ่า
อยากจะแจ้ง
แรงขับ
เอาเอาจริงอย่างพวกโตริโซ่พวกอะไรอะตอนแรกเราก็ไม่ได้มองว่าเขาแบบเอ้ยจะขึ้นมาเป็น
เกิด
star แต่พอหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นั้นก็แบบกลายเป็นนักเตะ star แบบได้ไปทีมใหญ่อะไรอย่างงี้กันเลย
คือชัวเมนี่ผม ค่อนข้างไว้ใจมากๆเลยเพราะผมดูกับมาดริดมาตลอด
อืม
ดีนะ
ผมว่าดูดีแต่แค่ กังวล partner ของเขา
จะเอาใครดี
สักคนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดต่อให้เป็นกามาเวนก้าอย่างที่ผมบอกคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ด้วยเรื่องประสบการณ์ อายุน้อยหรืออย่างยูซุฟโฟฟาน่าที่เรียกเข้ามาเนี่ยคือกับโมนาโกนี่เล่นดีมากตั้งแต่ปี
อืม
2020 แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าระดับทัวร์นาเมนต์ major เนี่ยมันก็ยังมีความหวั่นๆอยู่ ก็ต้องดูคู่ partner ชัวเมนี่เนี่ยเป็นตัวยืนแน่ๆหนึ่งคนละ
อือฮึ
อ่ะไปดูตัวรุกครับ
อ่ะ ทีนี้ตัวรุกโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า คือเมื่อวานก่อนเราพูดบราซิลไป ผมว่าฝรั่งเศสแบบก็วัดบราซิลได้เลยแบบผมว่าไม่แพ้เลยมาเหมาะลึกๆแล้วผมยังมองว่าโหดกว่าบราซิลด้วยอันนี้โดยส่วนตัวเลยนะ
อือฮึ ครับ
ก็ตัวที่เรียกมามีทั้งหมด7คนโอ้โหได้แก่คาริม เบนเซม่าบัลลงดอร์นะฮะนี่ชื่อยาวหน่อยมียศให้เขานะครับแล้วก็คิงส์ลีย์โกมันอุสมานเดมเบเล่โอลิวิเยชิรูนะฮะตอนนี้
อืมมียศนะ
F1 จะได้มาอยู่กับโกคาร์ทนะฮะ อันอองโทนี่มักเอ้ย <laughs> อองตวนกรีซมันน์เห็นอองโทนี่ไม่ได้เลยผมนะอองตวนกรีซมันน์คริยันเอ็มบัปเป้เดอะประธานนะครับแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่ฟอร์มโหดมากกับไลซิกนะครับ
ครับ
ตัวรุกเป็นอะไรที่เดอชองเรียกมาทั้ง7คนเนี่ยก็ดูสมน้ำสมเนื้อนะชิรูเนี่ยเดอชองบอกเองเลยฮะว่าโอ้โหอันนี้มีความสำคัญต่อทีมยังไงก็ต้องเรียกฟอร์มก็ดีด้วยนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยรอบมีนาคมกับรอบกันยาจะเรียกแต่ว่ารอบมิถุนาเนี่ยหายไปก็ตามแต่ว่านี่ก็คือคนที่ยังไงแบบเดอชองไว้ใจเต็มที่อยู่แล้วด้วย
ครับ
ชิรูนะฮะ ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่น7คนก็ถือว่าระดับ top หมดเลยมีกรีซมันน์ที่อาจจะโดนตั้งคำถามใช่ไหมแฟนบอลว่าเฮ้ยกับแอตมาดริดไม่ดีแต่ขนาดไม่ดีนะ ทุกรายการยิง 6 จ่าย 4 ซึ่งเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีม
คือผมจะบอกแบบนี้ละกันนะครับ คือบางคนเนี่ยพูดถึงกรีซมันว่าไม่ควรติดเพราะไปดูฟอร์มโดยรวมของแอตมาดริด
อือฮึ
ที่ปีนี้เนี่ยไม่ค่อยดี แล้วก็ฟุตบอลยุโรปก็คือไม่ได้ไปเล่นแม้กระทั่งยูโรปาลีก
อืม
แต่ผมกล้าพูดเลยนะ ถ้าแอตมาดริดไม่มีกรีซมัน
ยิ่งกว่านี้
ที่ลงเล่นแบบนี้ผมว่ายับกว่านี้เยอะ
อ่า เอา 5ประตูในลีกออกไปเนี่ยแทบจะไม่ชนะใครเลยมั้ง
โอ้โหผมว่ายับกว่านี้เยอะๆ
เพราะว่าไอ้5ประตูในลีกมีหลายลูกที่ไปยิงท้ายเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นประตูชัยอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ดังนั้นคือแล้วอีกอย่างหนึ่งประกอบกับการที่เขาเป็นคนที่ทางเดชองไว้วางใจมาตลอด
อืม กับทีมชาติติดตลอดนะ
เราจะไม่ ใช่ แล้วคือเขาเป็น เดชองผมจำประโยคที่เขาพูดถึงกรีซมันได้เลยนะ คือ เขาบอกว่าต่อให้กรีซมันไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์แต่ผมก็จะส่งเขาลงสนาม เพราะเขาเหมือนกับ
ผมว่ามัน
เดชองใช้คำว่ากรีซมันเหมือนหุ่นยนต์ เหมือนหุ่นยนต์ที่แบบวิ่งตลอดวิ่งช่วยทีมในด้านอื่นๆอยู่ตลอดเวลานั่นคือประโยชน์ของเขา
อ่า work rate ได้และที่สำคัญถ้าเดอชองพูดอย่างนั้นนะผมเดาว่าหนึ่งเลยนักเตะประเภทนี้มันคือทำงานได้ตามที่โค้ชสั่งทั้งหมดอ่ะผมว่ามันเป็นคนที่เข้าระบบมากๆนะ
ใช่ ครับอ่ะ
อืม
แนวรุกลองไปดูครั้งก่อนหน่อยไหม
อืม
ว่าเอ้ยมีความแตกต่างยังไงบ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ยมี ตูแวง นะมี เลอมา
ชิโร่
แล้วก็มีเฟคีที่ไม่ได้อยู่ในทีมเซตนี้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
หลุดไปบ้างแล้วใช่ไหม
3 คนนะครับ คนที่กลับมาเนี่ยคือเบนเซม่าเพราะว่าครั้งก่อนมีปัญหา
ใช่
นะครับ แล้วก็ มี ชิรูอยู่แล้ว มีเอ็นคุนคูเพิ่มเข้ามา
อืม
นะ แล้วก็ มีโกมัน
อืม
ที่เพิ่มเข้ามาด้วย คือ
คิดแล้วจัดยังไง
มันต้องเป็นหน้าคู่ไหม
อืมผมกำลังลังเลว่า
หรือ 4-2-3-1
คือเหมือนที่บอกว่า
4-4-1-1 ได้ไหม หน้าคู่หน้าต่ำ
เนี่ยผมกำลังมองแบบนั้นอยู่ ผมมองว่า เอ็นคุนคูเนี่ยกับไลซิกเล่นดีมากนะแต่กับทีมชาติยังไม่ได้ยิง ผมเลยมองว่าไอ้ตำแหน่งหน้าต่ำเนี่ยภาษีอาจจะเป็นดองกริสมัน
ต้องเป็นกริสมันก่อน
แล้วผมว่าหน้าเป้าเป็นเบนเซม่า หน้าขวาผมว่าเอ็มบัปเป้ แล้วก็หน้าซ้ายเนี่ยแย่งกันระหว่างโคมันกับเดมเบเล่
อืม อืม
อาจจะเป็น4-2-3-1แบบนี้ไหม
4-4-1-1 กับ 4-2-3-1 มันต่างกันแค่ตัวปีกสูงต่ำนิดหน่อย
เออ
แต่ก็เอาเป็นว่าระบบคล้ายๆกันใช่ไหม
ก็เป็นไปได้
น่าสนใจที่โบ๊ทพูดมาน่าสนใจเลย
ถ้าเป็น
น่ากลัวเลยแหละ
4-2-3-1 ก็อาจจะออกรูปนั้น แต่ผมขอปรับนิดนึง
อืมอืม
เห็นด้วยกับปีเตอร์โบ๊ทแต่ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้จะโดนโยกไปเล่นฝั่งซ้าย
อืม
แล้วฝั่งขวาจะเป็นเดมเบเล่
เป็นเดมเบเล่ก็คือสลับปีกกันอืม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 
ใช่สลับปีกสองข้าง
เพราะประธานเป้เขาชอบตัดมายิงนะ
ใช่ชอบตัดมายิงที่เห็นกับเปเช่บ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดมเบเล่
เออ
เล่นฝั่งขวาดีกว่าฝั่งซ้าย แม้ว่าจะเล่นได้สองฝั่งนะ แต่ฝั่งขวาดีกว่า
มันเปิดแม่น
ใช่
อืม
เพียงแค่ตอนแรกผมบอกเอ็มบัปเป้ปีกขวาเพราะว่าตอนรอบที่แล้วแกเล่นปีกขวาอืม
เข้าใจเข้าใจ
เออน่าจะลงตัวนะมีหน้าต่ำตัวหนึ่งกึ่งกึ่ง playmaker อย่างเงี้ยได้
อ่ะ ลองจัดดู ลองจัดกันเองเนี่ยผู้รักษาประตูโยริสมาแล้วหนึ่ง
อืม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 
อ่า
คู่เซนเตอร์ยึดของผมไหม
เอาแบบฟิตหมดสมมุติว่า
ได้ได้วาขวาเบวารานคู่ลูก้าใช่ไหม
แบบ
ใช่
แบ็กซ้ายเตโอแบ็กขวาใครปาวาไหม
แบ็คขวาเป็นกุนเด้
กุนเด้เหรอ
อ่า
ผมว่าก็แข่งกันกับปาวา
เออ
ผมตามพวกคุณไปแหละ
คู่มิดฟิลด์เอา
อ่า
จะได้ไม่ต้องเถียงกัน
คุณ
อาเดรียงราบิโอกับชูอาเมนี่
โอเค
เห็นด้วยอ่ะ
แนวรุกก็เป็นเซตเมื่อสักครู่
ก็คือ
กริสมันเบนเซม่าเดมเบเล่เอ็มบัปเป้
โอ้โห
โหดแล้วสำรองอ่ะสำรองแนวรุกอ่ะสมมติเปลี่ยนเกมโคมันเนี่ยโอ้โหตัวปี๊ดเลย
กริสมันเล่นไม่ไหวเปลี่ยนเอ็นคุนคูลงมา
นะ ใช่ ชิลูนี่คือไว้ใจได้อยู่แล้วแบบเป็นตัวแบบ super sub โหดอยู่แล้วโอ้โหผม
ห่วงอย่างเดียวผม
ว่า
คือทีมชุดนี้มันเกือบ10เต็มแต่ตรงกลางมันขาด
ใช่ไหม
แล้วไม่ผมไม่ได้มองแค่ขาด2เดียวผมว่าสไตล์
อืม
มันไม่มีตัวสวิชบอลแบบบ็อกบาร์เนี่ยคืออย่างกองเต้นี่ก็คนสำคัญแต่ฝรั่งเศสนะกลางรับเก่งๆเยอะ
อืม อืม
อืม
เนี่ยชูอาเมนี่มาโฟฟาน่ามามันยังมีคนมาแทนไงแต่มิดฟิลด์ที่ออกบอลสวยๆจ่าย
เออ
key pass ดีๆแบบบ็อกบาร์เนี่ย มันไม่มีไง
หรืออาจจะต้องคาดหวังในเวอร์ชั่นที่เป็นเกวนดูซี่ร่างทองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าไปอยู่กับทางฝั่ง มาร์คเซยก็ถือว่าพัฒนาฟอร์มขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่า
คือถ้าแบบ ถ้าติดบ็อกบาร์ถ้าไม่เจ็บนะถ้ามาสักคนโอ้โหฝรั่งเศสจะ perfect 10เต็ม10เลยนะ
อืม
นะ
นะ
แต่แค่นี้ มันต้องใช้คือถ้าเป็นทีมชุดนี้นะคติมันคือยิงคู่แข่งให้เยอะที่สุด
นะ เออ เมื่อวานนี้เราทำบราซิลไปบราซิลก็อาจจะมีปัญหาแบ็คสองข้างอันนี้ก็มีปัญหาตรงกลางก็จะมีทีมละนิดทีมละหน่อยอย่างนี้
ใช่ทีมละจุด2 จุด
มัน ยังดูซิว่าต่อไปประกาศมาเราจะเห็นว่าทีมไหนที่ขุมกำลังแบบปึก
เอ
ทุกตำแหน่งอะไรเงี้ย
อ
เดี๋ยวรอดูกัน
จะมีไหมแต่ผมว่ามันก็จะมีรอยทีมละนิดทีมละนิดแหละมันโอ้โหจะให้สมบูรณ์
เดี๋ยวรอดู
100% มันโอ้โหยากเหมือนกันนะ
ใช่อ่ะโอเคนะครับนี่คือฝรั่งเศสทีมแชมป์เก่าแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมายังไม่มีชาติไหนที่ป้องกันแชมป์ได้
อืม <laughs>
นะแล้วหลังๆส่วนใหญ่มักจะไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มด้วย
หนักเลย
โอ้โห
แต่น่าจะผ่านได้นะเราเป็นกลุ่มฝรั่งเศส
นะครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกัน KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วก็ทีมงานแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ